Gadget Focus สนับสนุนโดยฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัส โดนใจทุกหน้าจอสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ต สมาร์ทโฟน ZTE Blade เอ ห้าหนึ่งสอง คุณภาพราคาโดนใจ เป็นที่น่าสนใจอีกหนึ่งรุ่นที่มาพร้อมกับเทคโนโลยี VoLTE เอช ดี Voice และ วี โอ Wi-Fi บริการโทรออกหรือรับสายบนสัญญาณ Wi-Fi ได้ทั่วโลก แต่เอ๊ะ มีคำว่า เอ ไอ เอส Super Combo สี่ จี เด่นเป็นสง่าอยู่หน้ากล่องแบบนี้ มันต้องมีอะไรแน่ๆเลยอะ เห็นหน้าตาแบบนี้นะคะ เรามาลองสำรวจสเปคกันสักหน่อยดีกว่า นี่คือ เอ ไอ เอส Super Combo ZTE Blade เอ ห้าหนึ่งสอง หน้าจอขนาดใหญ่ ห้าจุดสอง นิ้ว แสดงผลสูงสุดที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ คูณ เจ็ดร้อยยี่สิบ พิกเซล ประมวลผลด้วย ซี พี ยู Quad Core ความเร็ว หนึ่งจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ แรม สอง กิกะไบต์ หน่วยความจำภายใน สิบหก กิกะไบต์ สามารถใส่ Micro เอส ดี Card ได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ รองรับ สอง ซิมการ์ด กล้องหน้า ห้า ล้านพิกเซล กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล พร้อมแฟลช แบตเตอรี่ขนาด สองพันห้าร้อยสี่สิบ มิลลิแอมป์ และรันบน Android หกจุดศูนย์ Marshmallow ค่ะ ZTE Blade เอ ห้าหนึ่งสอง เป็นสมาร์ทโฟนที่ใช้ดีไซน์แบบ Unibody เป็นชิ้นเดียวกันไม่สามารถถอดฝาหลังได้นะคะ ตัวเครื่องดูทรหดอดทนด้วยวัสดุพื้นผิวคล้ายยาง ทำให้ไม่ลื่นจับถือถนัดมือ ใช้งานง่ายด้วยหน้าจอที่ขนาดกำลังพอดีที่ ห้าจุดสอง นิ้ว ไม่ใหญ่จนใช้ยากและไม่เล็กจนมองไม่ถนัดค่ะ การใช้งานในชีวิตประจำวันนั้นเรียกได้ว่าเป็นสมาร์ทโฟนที่กำลังพอดี การใช้งานอย่างการเปิด Facebook ดู YouTube หรือว่าคุยไลน์กับเพื่อนๆ ได้เต็มประสิทธิภาพค่ะ หน้าจอ ไอ พี เอส ที่สว่างสดใส สู้แสงได้สบายๆ แม้จะอยู่กลางแจ้ง และคุณภาพของเสียงเวลาที่เราเปิดเพลงบน YouTube ก็ออกมาดีเกินกว่าที่เราคาดไว้เลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้มีรายละเอียดมากมาย เสียงร้องที่เด่นลอยขึ้นมาก็ทำได้ดี เราแกล้งด้วยการเปิดเสียงให้ดังสุดๆ แต่ก็ไม่มีอาการเสียงแตกหรือว่าพร่าออกมาชัดเจนแต่อย่างใด การใช้งานกล้องหลังขนาด สิบสาม ล้านพิกเซลนั้นก็ไม่หงุดหงิดแน่นอนค่ะ มันสามารถโฟกัสได้ไวพอที่จะเก็บความทรงจำดีๆ มีโหมด เอช ดี อาร์ ที่จะทำให้แสงสีสดใสมากยิ่งขึ้น หรือว่าจะใส่ลูกเล่นเอฟเฟกต์ต่างๆ ให้รูปภาพก็ทำได้นะคะ และถึงแม้จะอยู่ในที่ที่แสงน้อย แอล อี ดี Flash ก็สามารถทำหน้าที่ได้ดีพอสมควรเลยค่ะกล้องหน้าขนาด ห้า ล้านพิกเซลนั้น ถ้าเราสามารถหาแหล่งแสงที่สว่างเพียงพอได้ ก็จะทำให้ภาพที่ออกมาดูโอเคเลยค่ะ ไฮไลท์เด็ดค่ะ เจ้า ZTE Blade เอ ห้าหนึ่งสอง ตัวนี้รองรับเทคโนโลยี VoLTE เอช ดี Voice ทำให้เสียงคมชัด ลดเสียงรบกวน แล้วก็โทรติดได้เร็ว รองรับเทคโนโลยี วี โอ Wi-Fi หรือ Voice over Wi-Fi ให้สามารถโทรออกรับสายผ่านสัญญาณ Wi-Fi ได้จากทุกที่ทั่วโลก เสียงคมชัดประหยัดกว่า เหมาะมากค่ะสำหรับการคุยธุระสำคัญ หรือว่าจะคุยกับคนรู้ใจก็ได้นะ ZTE Blade เอ ห้าหนึ่งสอง ราคาเพียง สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ฟรีค่าโทรค่าเน็ต มากกว่าค่าเครื่องถึง สี่พันหกร้อยห้าสิบ บาท คุ้มค่าจริงๆ หาซื้อได้ที่ เอ ไอ เอส Shop Televis และร้านค้าที่ร่วมรายการค่ะ